คุณ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะมีอะไรให้ผมช่วยไหม
อย่า อย่า
นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่า ให้ผมโทรเรียกรถพยาบาลไหม
ไม่ไม่เป็นไรค่ะคือ ฉันดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ นี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เออ ขอโทษนะคะ
ครับ
คุณคือผู้จัดการร้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฉันมีบางอย่างอยากให้คุณดูอะค่ะ
พนักงานขโมยของลูกค้าเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ คือที่ฉันถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณดูเนี่ย เพราะฉันเป็นห่วงชื่อเสียงร้านของคุณนะคะ นี่ถ้าเกิดคลิปนี้ถูกโพสต์ลงโซเชียล ฉันคิดว่าร้านคุณต้องเสียชื่อเสียงมากแน่ๆเลยค่ะ
คุณลูกค้าครับ เรื่องนี้เนี่ยถือว่าผมขอร้องนะครับคุณลูกค้าอย่าโพสต์ลงโซเชียลเลยนะครับ ส่วนพนักงานคนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดการไล่เขาออกเองครับ
ก็ได้ค่ะ
ดาว ถ้าคุณผู้หญิงท่านนี้ต้องการสั่งอาหารเนี่ย ฉันฝากเธอดูแลด้วยนะ ที่สำคัญไม่ต้องคิดตังค์นะ
ได้ค่ะผู้จัดการ
คุณลูกค้าครับยังไงคุณลูกค้าทานอาหารให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ที่จริงฉันแค่อยากจะช่วยคุณ อืมไม่ต้องการอะไรพวกนี้ แต่ยังไงขอบคุณนะคะ
ด้วยความยินดีครับ บาส ตามฉันมาเนี่ย
ได้ครับ
คุณลูกค้าเชิญเลือกเมนูอาหารได้เลยนะคะ
อืม เอาอาหารที่แพงที่สุดและเครื่องดื่มที่แพงที่สุดค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ครับ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกทำเรื่องบ้าแบบนี้อะบาส ฉันไล่แกออก
ผมทำอะไรผิดเหรอครับ
ผมทำอะไรผิดงั้นเหรอ ก็มีคนถ่ายคลิปมา และเห็นว่าแกกำลังล้วงกระเป๋าของคุณลูกค้า เพื่อจะขโมยเงินใช่ไหม
ผมไม่ได้ขโมยเงินเขานะครับ ผมเห็นผู้หญิงคนนั้น โรคหอบเขากำเริบอะครับ ผมก็เลยค้นกระเป๋าเขา และเอายาพ่นให้เขาอะครับ ผมช่วยผู้หญิงคนนั้นไว้นะครับ
ช่วยชีวิตงั้นเหรอ โอเค งั้นก็ตามฉันมาเนี่ย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าคุณลูกค้ารู้จักกับ ผู้ชายคนนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อ รู้จักค่ะ พอดีฉันทำกระเป๋าตกอะค่ะ เขาก็เลยเก็บมาคืนให้
เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ขโมย
คุณลูกค้าครับผมมีอีกเรื่องหนึ่งครับ เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาค้นกระเป๋าของคุณลูกค้าเพื่อที่จะเอายาพ่นให้คุณลูกค้าเนี่ยเรื่องนี้จริงหรือเปล่าครับ
เขาค้นกระเป๋าฉันด้วยเหรอคะ เฮ้ย เงินฉันหายไปหมดเลยค่ะ นี่คุณคะ ขนาดคนพิการคุณยังกล้าขโมยเงินอีกเหรอคะ
คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าใจเย็นนะครับ เงินของคุณลูกค้าที่หายไปเนี่ยทางเราจะเป็นคนรับผิดชอบให้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ทราบว่าเงินของคุณลูกค้าที่หายไปเนี่ยเท่าไหร่ล่ะครับ
หมื่นห้าค่ะ
คืนเงินให้ลูกค้าซะแล้วก็ขอโทษลูกค้าด้วย
นั่นมันเงินเดือนของผมทั้งเดือนเลยนะ แล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนขโมยด้วย ทำไมผู้จัดการไม่เชื่อใจผมบ้างอะ
แกจะคืนเงินให้ลูกค้าดีๆหรือฉันแจ้งตำรวจจับแกเข้าคุกนะบาส เร็ว แล้วก็ขอโทษลูกค้าด้วย
ผมไม่ขอโทษ เพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิด
คุณลูกค้าครับ ผมต้องขอโทษคุณลูกค้าแทนพนักงานของผมด้วยนะครับ เอ่อเอางี้ไหมครับ อาหารมื้อนี้เนี่ยผมขออาสาเป็นคนเลี้ยง แทนคำขอโทษจะได้ไหมครับ
ค่ะ
ครับ งั้นผมไม่รบกวนแล้วนะครับ
โอ๊ย นี่ ครั้งต่อไปอ่ะ แกเป็นคนนั่งรถเข็นเลยนะ
เออ ไม่มีปัญหาหรอกนะ
แต่จะว่าไป ผู้ชายคนนั้นก็ ซื่อๆโง่ๆดีเหมือนกันเนาะ
ผมไม่คิดแบบนั้นแน่ และครั้งเนี่ย ผมจะไม่ปล่อยพวกคุณสองคนไปแน่
แล้วยังไง นายจะทำอะไรพวกเราได้ จะแจ้งตำรวจงั้นเหรอ
แจ้งตำรวจเหรอ ตรงกันข้าม ผมมีข้อเสนอให้พวกคุณ รับรองว่าครั้งเนี้ย พวกคุณรวยแน่ ร้านเนี่ย ทำยอดได้เป็นหมื่น ทำกำไรต่อวันได้มากกว่าเงินที่พวกคุณเอาไปจากผมสิบเท่านะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราสองคนตกลง แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไง ว่านายจะไม่หักหลังเรา
คุณเชื่อใจผมได้ ผมไม่ทำแบบพวกคุณที่ทำกับผมหรอก ผมโดนไล่ออกจากร้านเนี่ย ผมไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว ผมก็อยากจะแก้แค้นผู้จัดการร้านนี้มานานแล้วด้วย เขากดขี่ข่มเหงผม วันนี้แหละ มันถึงเวลาแล้ว
ว่าไง
ผมเสนอเงินให้คุณเยอะขนาดเนี้ย ถ้าพวกคุณไม่เอา ก็ตามใจนะ งั้นผมขอตัวนะ
ตกลง พวกเราจะยอมร่วมมือกับนาย แต่ นายต้องทำตามข้อตกลงของเรา
ไม่มีปัญหา แต่ต้องรอพวกเขาเลิกงานก่อนนะ
ได้ ไม่มีปัญหา
ไหนอะเงิน
ทางนี้
โห แก มีตู้เซฟด้วยอ่ะโหเงินเยอะมากเลยอ่ะแก เอ๊ะ ว่าแต่ เราไม่รู้รหัสดิ แล้วเราจะเอาเงินออกมายังไงอ่ะ
ผมรู้ ได้ละ
โห เงินเยอะมากเลยแก
โอ๊ย แก ฉันว่าเรารีบเอาเงินแล้วรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
เตรียมรถไว้หลังออฟฟิศแล้วอะ
อืม โอเค โอ๊ย
เดี๋ยวฉันมานะแก
อืม
เออ ฉันอยากเข้าห้องน้ำอ่ะ นายช่วยไปส่งฉันหน่อยสิ
ได้สิทางนี้อะ ทางนี้อะ
ฉันว่า เรามา สนุกกันหน่อยดีไหม
เออ เออ ผมว่าเรารีบเอาเงินไปจากที่นี่ก่อนไหม
ตรงนี้แหละ สถานการณ์แบบนี้อ่ะ ตื่นเต้นดีออก
นี่คุณทำอะไรอ่ะเฮ้ย
การขโมยครั้งนี้อ่ะต้องมีคนรับผิดชอบ ซึ่งคนคนนั้นอ่ะก็คือนาย โชคดีนะจ๊ะ
คุณ เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้อะแก ฉันมีความสุขที่สุดเลย
นั่นน่ะสิ ฉันน่ะอยากจะกรี๊ดดังๆเลย
จะเอาเงินไปช้อปปิ้งที่ไหนดีเนี่ย
เออว่ะ
พวกคุณรู้หรือยังครับ ว่าจะไปช้อปปิ้งที่ไหนดี
ผมว่าผมรู้แล้ว ผู้หญิงสองคนนี้ต้องไปช้อปปิ้งที่ไหนดี พนักงานของผมเนี่ย ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังเลยจริงๆ
ฉันรู้แล้ว ไม่รู้
ว่าไงสาวๆ ที่คุณโดนจับได้อย่างเงี้ย ก็เพราะความโลภของพวกคุณนะ
โอ๊ยโอ๊ยคุณตำรวจเจ็บนะ โอ๊ย ปล่อยฉันไปเถอะคุณตำรวจ
ขอร้องละ